พบพอกับช่องบ่าวต้อมหลังจากห่างหายไปนอนโดนเด้อพี่น้องทีมงานพี่น้องนางเศร้าเมื่อยเลย อืม อืม มาถึงเสียกพี่น้องวันนี้ถึงเถียวพี่กันบ่พี่น้อง นะครับ ให้จ้างมาเห็ดงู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 บ่ได้จ้างไปพุ่นพี่น้องนั่งเป็นแถวเลยพุ่นน่ะ ให้พี่น้องเพิ่น การทำงาน นั่งว่าโอ้ยคำประมาณใหญ่นี่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นว่าพี่น้องนี่พระเอกช่องนี่พระเอกช่องผมนวดก่อนเนี่ยนั่งยิ้มเห็นใจแขวพี่น้อง
แสนหักค่าน้ำมันไปเลยแสนหนึ่งต่อวันแสนหนึ่งมันได้กำไรวันละสองแสน
มาแล้วพี่น้องทีมงาน
มันต่ำๆนี่นี่ มันไม่รวยได้ยังไงเนาะ
มาแล้วพี่น้องใส่แว่นดำคือคนตาบอดแล้วพี่น้องเนี่ย ตัก นี่แหละครับผมมาแล้วครับอายุงานสิบห้าปีแล้วพี่น้องเนี่ยบ่กลับฮอดบ้านเนาะสงครามก็บ่หนีเนาะ
งาพุกกระเด้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็รอด งาพุกกระเด้าไป
สิบห้าปีพี่น้องอายุงาน อันนี้แท็กสองพี่น้อง เบาต่อ ครับการทำงานนี่พี่น้อง ง่ายง่ายๆพี่น้องนะบายงาน นี่แหละพี่น้อง การทำงาน เอาต้นพริกเข้าในเสียกพี่น้อง เนี่ยว่าวิธีการเบาตู่เห็นบ่พี่น้อง หนุ่มอุดรคนน้ำมนต์ <laughs> แท็กสองกันพี่น้องแท็กสอง
ขยัน
<laughs> แล้วพี่น้องเสียนเก่า อ้วนอ้วนปั๊บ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 เรียบร้อย <coughs> บ่ได้เงินสามล้านว่ากลับบ้านมานะพี่น้องนี่
ขยัน
<laughs> ต้องได้สามล้านแท็กเดีย แท็กแรกเอาไปแค่สองล้านกว่าวะนะบ่พอวะนะ อ้วนอ้วนน่ะ ทำเทียนเป็นเรียนมาเดี๋ยวพี่น้องอ้วน <laughs> ทีมงานพี่น้อง เบาเยี่ยมนั่งอยู่นี่น้องไอ้มี่ <laughs> โบ ออกกล้องนะโบ นะบาวบูครับหนุ่มบุรีรัมย์คนน้ำมนต์หมวกแดงเกี้ยคนพี่น้อง โสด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 ลูกสอง
นมบุรีรัมย์เราเด้
<laughs> อืม อืม เอาพี่น้องนี่แหละการทำงานครับผมมื้อนี้มื้อนี้ได้จักร้อยเค้กมื้อนี้ฮะ
เกือบห้าร้อยละ
ฮะ
มาต้องทำใจเด้อของบ่ได้พอเสียเด้อ
<laughs> ได้จักร้อยแล้วมื้อนี้ไอ้
เกือบห้าร้อยละ
ห้าร้อยเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ห้าพัน
โอ้เป็นตะรวยเดี๋ยวห้าพันได้เดี๋ยวไอ้ ขายงาน เอาพี่น้องนี่แหละการ มัดจังซี่ล่ะทาแน่
เดี๋ยวดิ
เอาพี่น้องปิดคลิปตอนนี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม